อ้าวสวัสดีครับโอ้โหวันนี้มาการแข่งชิงแมตช์ที่ 4 ของวัน เป็นการแข่งนี้เลยครับ
เดี๋ยว
Battle Spirit
Evolution
คนแรกเหมือนเดิม
Digimon Frontier
แม่งโคตรอึด
สวัสดีครับ
มันชิงทุกถ้วย
สวัสดีครับ
มันชิงทุกถ้วยเลยเล่นทุกการ์ด
ครับผม ครับผม
มีอะไรการ์ดอีกจะชิงอีกใช่ไหมเล่นอีกใช่ไหมตา
ใช่ครับ ใช่ใช่
เอาสีอะไรมาเล่นวันนี้
สีเหลืองครับ
สีเหลืองชิงนี่แมตช์ชิง
เฮ้ย
ก็บอกอยู่ว่า
แล้วนะครับ
โอเค
หนุมาน
ไม่รอครับไม่รอเอาอุ้มเอาอะไรมาเล่น
เอาสีขาวมาเล่นนะ
อุ้มวันนี้ชิงอีกกี่ถ้วยเนี่ย
สองครับสอง
2ถ้วยนะใครได้อะไรก็ไปดูไม่ spoil นะแต่พี่อัพไปหมดแล้วละเพราะว่านี่เป็นคลิปที่4ของวันแต่ว่า พี่จะไปอัพไม่วันอังคารก็วันพฤหัสวันพุธนะครับ
เขาชนะทามผมไหม
ไม่เกี่ยวอ่ะไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลย
เฮ้ยออกตัวเดต้าไม่เอาอย่าออกตัว
เขาชนะทามผมไหม
เดี๋ยวเขาบุกอ่ะ
เอาใครลงก่อน
สับเท่าไหร่สับเท่าไหร่
กับ
เอาสี่
สี่เลยล่ะ เยอะจังอะเอาห้าเอาห้า
เลย
เอานี่แล้วกัน
อะไรห้าใช่ไหม
อะไรเดี๋ยว
พี่กำมากี่เม็ดเอาคู่กับขี้
กำมากี่เม็ดเหรอครับ
เอาคู่หรือขี้ใครเลือกถูกได้เล่นก่อน
กำลังนึก
เอาคู่อ่ะ
เอาขี้
อ้าว
สองสี่เอาขี้ครับ
เฮ้ยมีเม็ดนี้ด้วย 2 4 6 7มีขี้ครับใครเลือกขี้วะ
ผมนี่แหละ ผมเริ่มก่อน
โอเคต้าลงก่อน
โอเคเอามาวางตรงนี้ได้ไหม
เฮ้ยแถมไม่แถม
โอ้ โห
เฮ้ยแล้วเม็ดคอมึงไง
นี่ไม่มีไม่มี
โอ้
ยืมการ์ดผมไปเอง
มันต้อง นี่คอเม็ดคอใช่ไหมเนี่ย
สี่
ได้
ลืม
เราเป็นตัวอย่างที่ถูกต้องก็คืออันนี้ใช้เม็ดคอจริงอันนี้ใช้เม็ดคอปลอมนะครับแต่เราสามารถเอาอะไรมาแทนก็ได้นะครับอย่างที่บอก
โอเคผมก่อนเนาะ
เริ่มเลย
จัว
จริงๆเมื่อก่อนแล้วนี่เข้าแบงค์พันใบละ
โอ้โหแม่งพันเลย
ใบละคอ
โอ้โหแม่งพันเลยรวยเหมือนกันนะสุลต่าน
แต่สาม ลงซูเชนา
สุเชีย
ตัวนี้เมื่อถูกอัญเชิญบอกว่าเปิดท็อป4เอาการ์ดสปิริตพอสัตมายาหรือการ์ดที่มีแอ็กเซลหนึ่งใบขึ้นมือ
เราใช้เวลาคู่นี้ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับไม่ใช่
ไม่มีฮานุมาริน เศร้าใจจัง จานหนูมาก่อนไหมจานหนู ที่เหลือทิ้ง กันละ
โอเคครับจั่ว
อ่านขอ
คอ
ตาวันนี้คุยถึงแมตช์ชิงวันนี้หน่อย3แมตช์ที่ผ่านมาไหนมันสุด
แล้วเทีย มันสุดสำหรับ
ในความรู้สึกเราเนี่ย
มันสุดเหรอครับ
มีบัดดี้มีแวนวีแล้วก็แวน
ผมว่าสำหรับผมมันวี
พรีเมียม แวนวีใช่ไหม
มันยื้อไงมันยื้อ
โอ้โหยื้อ
มันต้องใช้พลังงานเยอะ
แวนวีคือชิงกับพี่อุ้มนี่เอง กูก็ใช้พลังงานรอพวกมึงนี่แหละ
ตัวนี้เห็นตีได้คอใช่ไหม
ใจตี เห็นตีจะคอ
จ่ายสี่
เฮ้ยนี่เม็ดคอนะครับไม่ใช่แวนนะครับ
อันนี้โซคอใช่ไหม
ใจโซคอ
เอาตัวหงายเป็นโซคอใช่ไหม
เบอร์เซ็ตครับ
เบสิก
ตั้งไงวะ เนี่ย
ผ่านนะ ตัวอะไรวะพอเดรีเฟส
เนี่ยนะครับการไม่ลงทุนนะครับนี่
รีเฟส
เปลี่ยนเป็นแบงค์พันก็ได้อุ้ม
กันเหลืองไหมตอนเนี้ย
ไม่กันจ้าตอนนี้ไม่กันเลยจ้า
ไม่กันใช่ไหม วางก่อน power 4,000
ใช่จ้า
นิยาย นี่ครับตัวนี้
ก่อนนะคิดก่อน
วิวกดที่พี่ ทำไมต้องกัน1 2 3 4 520 520 720 795 795 -8 เดี๋ยวนะ88
เล่นเลยดีกว่าแต่สี่
788
สกิลบอกว่า เอาสปิริตหรือการ์ดเมจิกบนมือไม่เกิน3ใบไปวางไว้นอกมือ1
ใช้สแตมป์ครับ788 ยิงไว้ก่อนก็ได้
2
เครื่องคิดเลข788ยิงไว้ก่อน
3จะได้จั่วตามการ์ดที่ไปวางไว้นอกมือหลังจากนั้น Effect Accel จะทำงานจั่ว 3 ใบชื่อเบอร์ทำงานหรือเปล่า
เขียนเอาใช่ไหมครับ นี่ไป
ใช่ไหม
ใช้อันนี้นะครับ
ทำงานไหม
ไม่มีครับ
โอเคเทค Accel ตัวนี้
788 นี้ 4เป็นลบ 788ลบ
ลบ 4,000 1 ตัวถ้าพลังเป็น0 ทำลายทิ้ง
ด้วย
และได้จั่ว1ได้จั่วไหม
8เหลือ65 765ป่ะ765ครับ765ข้างหลังมันมีของ แล้วก็ลบไป2 บาท ผมเท่าไหร่เมื่อกี้เนี้ย
ไม่มา
765ตอน275
พี่ผมยังไม่มาดิ ยังไงดีวะ
765 ได้คืน13ดวง
ตีให้คอเข้าไปดีไหม
765ได้คืน
ตอนนี้มีเท่าไหร่1 2 3 4 5เฮ้ยถูกแล้ว5
16 ดวง
ใช่ครับ
จบเพลิน
765 ทอน
เทิร์นจั่วครับอยู่เฟส
235
ขอ Excel
มันจะไม่เอากลับมาวางเหรอ
จ่าย4
2
เปิดท็อป3
ใช่ใช่
อยู่นี่หมด
ตามด้วยครับ
แกะมาแล้ว
อะไรนะ อะไรนะ เอาชูก้าได้
ขึ้นมา
มันเอาประกาศแล้วเหรอ
ขอพัน
ได้
ขอรอรีเฟซ
อ๋อได้ โอ้ยแต่ไม่ออกหรอกเราไม่เอาเนาะ7หรือ8ผมจำไม่ได้
ใจหนึ่ง ลงจานหนู สลับ
ได้ ออกก็ออกปีหน้าใช่ไหม
ใจหนึ่ง
นี้ได้คืน10อันเดี๋ยวผมกลับค่าทิ้งนะครับเปลี่ยนเป็น16บาท ตอนนี้เนี่ยมีอะไรเนี่ยมาสั่งผมไว้ได้ครับเพราะผมไม่ค่อยตามของมงกฎ ถ้าเนี่ยมาสั่งเนี่ยผมไม่รับนะ
บัตเทิล
อืม
ตี
เฮ้ยทำไมพวกเยอะจังไว้ตะพี่ไปขายของกลับมาหน่อยเดียว
ก็ไม่เยอะก็ดี
ตี
อ๋อไม่เยอะนี่หว่า3ตัวเองนี่หว่า ไอ้อุ้มนายมึงล้ำมันเนี่ยคืออะไรเนี่ย
ใช่ ของผม
ของเขา
อ้าว
นอกเกตนอกมือการนอกมือ
การเป็นการนอกมือ
เอาการนอกมือ
ตี
ไม่แฟดใช่ไหม
ไม่แฟดไม่แฟด
ไม่แฟด ไลท์
ติดตุ่ม
จบ
จั่ว เฟส ขอ
ไปไหน
วันนี้ตาทิ้งสี่การ์ดนะครับได้กี่การ์ดไปดูเองนะครับพี่ไม่ปล่อย แต่ถ้าเขาทำสี่อันรวดนี้พี่บอกเลยว่าสถิติร้านพี่ยังไม่เคยมีนะครับ4อันรวดเนี่ย เป็นเพราะว่าวันนี้ส่วนหนึ่งก็คือ คนเก่งๆก็มาแข่งน้อยด้วยแต่ว่าถ้ามันแข่งจริงถึง4อันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันอึด
มีได้สามแต่ก็เป็นผมนี่แหละ
ฮะ
<laughs> มีได้สามอะได้แชมป์สามอันแต่ก็เป็นผมนี่แหละ
ไม่เอาตอนนั้นเรา
การเหลืองเลยใช่ไหม
กันกัน
มี buddy มีแวนอันเดียวใช่ป่ะแล้วก็มีแบทเทิล
ใช่
ตามเคยได้3รวดไปแล้ว
ทันแล้วทันแล้ว
โอเค
ตอนนั้นคนแข่งเยอะพอสมควรด้วย
ก็ดอรีเฟส
อันนี้แข่งครั้งแรกคนไม่เยอะแต่ก็มีพอสมควร
อะไรครับเนี่ย
ก็ประมาณ 7-8 คนนะครับ การหนึ่ง
จากพระเทพสิมงกุฎไม่ถูกทำลายแล้วแต่โดนยกได้โดนเตะกลับใต้กองได้
อาทิตย์หน้ายังแข่งที่วันเสาร์ บ่าย 2เหมือนเดิมนะครับ
กันสีเหลืองนี่คือกันสีเหลือง
แข่งร้านหนึ่งไปก่อนนะครับช่วงนี้
สกิลเหมือนเดิม กันเทาไหม
ฮะ
กันเทาไหม
เทาคือ
สีขาวขอโทษ
แดงขาวเหลือง
<laughs> กันขาวด้วย ดีจริงๆเลย เอามือไปวางไว้สามวัน ชู ปาลี ใบที่สามเป็นเอาเป็น กันขาว นี่ เนี่ยก็จั่วสาม วัน ชู สี่ฮนุมารินต้องมาแล้วนะ แล้วก็ เช็ค Excel จะทำลายอันนี้สีเหลืองทุกตัวบวก2เม็ด
จึงเพิ่มสองเขียว
แล้วก็ตัวนี้ ยกหนึ่งใบจากนี้ขึ้นมือ เพื่อยกการ์ดหนึ่งใบบนสนามคู่แข่งกับขึ้นมือแต่ว่ามันกันเหลือง
อันนี้พี่ไม่รู้ skill จริงนะครับถ้าเกิดเล่นผิดก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับเราจะแก้ไขครั้งต่อไป
คนเล่นเองยังไม่ค่อยชัวร์เลยครับ
ตาก็บอกว่าคุณต้องอ่านอีกรอบแต่ว่าก็มันก็เพิ่งกลับมาเล่นกันนะครับ เราจะไม่ใช้คำหยาบนะ รบกวนอย่าใช้คำหยาบนะครับ คอมเมนต์บอกมาได้นะครับ
ลิงก์แอคแท็กได้ไหม
ฮะลิงแอทแท็กเลยอะ
ลิงก์แอคแท็กได้ไหม
พวกพี่น้อมรับฟังนะครับ
แบทเทิล
แบทเทิล
แต่ไม่ใช่บอกมาแล้วผิดนะครับหน้าแหกนะครับ
ตี 2 เปอร์เซ็นต์
เมื่อตี
มาบอกพี่ครับ
คอบู
โอเค
มันต้องอย่างนี้ครับแต่ว่าไม่ใช่ที่หน้าแหกนะครับพี่น้อง
คอบูที่ตัวเองใช่ไหม
ใช่คอบูที่ตัวเองเท่าไหร่นะ
ตัวนี้แค่ 4,000 แต่ถ้ามันตายจะยังอยู่บนสนามแล้วจั่วหนึ่ง
อยู่สนามแล้ว
ในสภาพเดิมนะ 27
เท่าไหร่กันมั่ง
โอ้โห
ฮะ
ได้จั่วด้วยเหรอ
ใช่ได้จั่วถ้า
ไม่เก่งไว้ตัวนี้
ตายตัวนี้ power 4,000 7,000 แล้วก็ 2,000 เฮ้ย 4,000 4,000 2ตัว7
อันนั้นเท่าไหร่ 4,000 4,000 พัน
7,000 4,000
โอเค
เดี๋ยวบอกอีกทีด้วยอุ้มนี่พวกอะไรเนี่ยนี่โซกะไม่ใช่โซกะ
ไม่พอไม่พอ
เม็ดคอนะ อันนี้คือที่แตกต่างนี่คืออะไร คออะไร
อันนี้โซคอ
โซคอนะที่เหลือก็เป็นคอธรรมดานะครับเป็นคอธรรมดา
รับใช่ไหมโอเค
บล็อกครับ
ตัวนี้ตายจะยังอยู่ต่อบนฟิลและจน
โอเค
ในสภาพเดิม
สองเกมอะมันหนักเลยนะ
โอเค
เสียเจมไหม
หนูตี2 เจม
ใบนี้บอกว่า
ได้เพิ่มอีกใช่ไหม
สามารถป้องกันได้แม้แต่ภาพเสื่อมสภาพ ป้องกันต่อ
โอเคไม่จะแฟดไหม
ไม่ใส่ครับ
ไม่แฟดแต่แป๊บผมยึดสอง
ไม่ตีเนาะ ขอบูส
จะเป็นนี้ดีวะนะ สลับพลังสลับพลัง ไม่ต้องไหนมั้ง
พลังชีวิตมันอยู่ไหนเนี่ยอุ้ม
พลังตัวนี้ตอนนี้เป็น 6,000 ใช่ไหม
นี่ครับ 6,000 ครับ
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งวางชีวิตวางให้มัน กว้างหน่อย พลังชีวิตวางแบบนี้ดีกว่าอุ้ม
ทำได้
วางมันแถวยาวๆหน่อยนะอุ้ม
ไม่แฟดใช่ไหมพี่อุ้ม
เดี๋ยวมันต้องรีกลับไปดิ
พี่อุ้มไม่แฟดใช่ไหม
ไม่แฝดไม่แฝด
วางงี้ก่อนแล้วกันอาจจะได้เห็น เกินนะเกินไว้ โทรศัพท์ใครเข้านะบนโต๊ะนะ
โนตา
รับสายกันเลยครับ โหล
เดี๋ยวพี่พอดก่อน
พลัง 6,000
หลังจากรับโทรศัพท์เสร็จเราก็จะมาแข่งกันต่อครับ
จ่าย2ใช่ไหมผมมี3จบ
อะไรไม่รู้ใช่แล้วล่ะ
ลบ power 4,000แล้วก็เห็น Accel จนหนึ่งแฟดไหม
ไม่แฝดครับ
ไม่แฟดครับ
อ้าว
โอเคครับ
เสื่อมสภาพกูไปแล้ว
ต่อเลยครับ
มือเหลือ4ใช่ไหม
มีสี่
จบเทิร์น
ก็ถึงจุดครับ รีเฟรช ขอ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11มือมีเท่าไหร่ครับ
เยอะ
เยอะใช่ไหมครับ
เยอะแต่จะเอาคอ
ขอบคุณครับ
9 ใบ 10 ใบนะ
1 2 3 4 5 6 7 8แบบเวลครับ ได้คอบูตามมือครับ
อืม
มีมือกี่ใบนะ
อ๋อกี่ใบ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 8
9 ใบเว้ย
ได้โซคอ9ครับได้คอเพิ่ม9เม็ดครับ
โอเค
3
ดีนะมือไม่เยอะ
9
ยังไม่เยอะอีกเหรอเนี่ย
ไม่งั้นตัวหมายถึงว่ามือ
6
ถ้ามือเยอะมัน
เอามืออุ้มใช่ไหม
9 เม็ดครับคอบู
ลงกระจายใช่
เอาไปเปลี่ยนเป็นเงินนี่รวยเนี่ยคอเนี่ย
ทิ้งเบิร์ดครับ
บอสทำอะไรอยู่
อืมเป็นตัว
แปะใหม่ ลงครับจ่าย3ครับ
อืม
เลยผู้ผิดจ่าย5
โอเค <laughs> ตกใจ
ง่วงนอนจังเลยวันนี้ ไปซื้อของมาง่วงนอน พี่ออกจากร้านตี 4ตี 5นะครับไปซื้อของกลับมาบ่าย 2บ่าย 3ยังไม่กินข้าวพี่บอกเลย วันที่พี่ไปซื้อของอ่ะ อย่างเช่นวันพุธเนี่ยถ้าของออกเนี่ยพี่จะเหนื่อยมากพี่เลยจะทำคลิปประมาณมืดๆนะครับ
พอละ
โอเค
ตีครับ
อ๋อประชาสัมพันธ์หน่อย
ซิลครับ
ซิล
22อะไรออกบ้างนะตะโกนมาบอกเลย
ข้ามหัว
ทำหัวไม่แฟดไม่แฟดเม็ดเดียว
เม็ดเดียวครับเม็ดเดียว
วันพุธที่22นี้นะครับมีการ์ดอะไรออกมาใครจำได้มั่งเนี่ย
ไม่แฟด รับไลท์
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
22มีอะไรบ้างนะ
โค
VCP 03
โดดิเฟน
มี VCP 03ของแวนการ์ดเป็นซองตัดนะครับบล็อกละ800ซองละ40
แล้วก็ SUB 03
แล้วก็ถ้าเป็นบัดดี้ก็เป็น SUB 03 นะครับ
ดูมือ
มาแล้ว
อะไรอีกบอลอีกอันหนึ่งอะ
VTD 07กับ 08
อ๋อแล้วก็เป็น VTD 0708 เป็นเงือกกับลิงก์ เป็น TD ใช่ไหม
07ลิงก์08เนี่ย
นั่นแหละเขาสลับไปสลับมา07ลิงก์08เงือกใช่ไหมบอล
ใช่ใช่
บอลมันดูนะอยู่หน้าจอ ผิดป่ะไม่รู้มันดูเนี่ย <laughs> อ๋อมันนึกเหรอมันอยู่หน้าโน้ตบุ๊กแล้วมันไม่ยอมเปิดมันนึกเอาไว้โถ
อันนี้กันอะไรกันม่วง
กูก็นึกว่ามันจะดูหน้าจอ
อันนี้การม่วงอันนี้ถ้าไม่ต้องเป็นการทุกสิ่ง
กันทุกสิ่ง แบทเทิลใช่ไหมในแบทเทิล
ใช่
วันพุธที่22นะครับย้ำนะครับออก3รายการเลยพี่จะออกจากร้านตี 4:30กลับมาบ่าย 2ข้าวเครื่องยังไม่ได้กินเลย
แค่มัน
ใช่มัน
กลับมาจัดของอัดคลิปต่อกินทุกครั้งเลยแบบนี้พี่จะกินข้าวเช้าตอน 2 ทุ่ม เซ็งอะ จัดร้านเสร็จก็ต้องอัดคลิปต่อเลยโห
ตอนนี้
เหนื่อยมาก แต่ต้องทำนะครับ เพื่อปากท้องของเราเฮ้ยเพื่อน้องๆจะได้ดู ว่ามีอะไรออกบ้างต้องทำให้เร็วที่สุด ย้ำนะครับร้านค้าพี่ที่ใน
แบทเทิล
Shopee Lazada ทุกครั้งที่อัพคลิปจะอยู่ใต้คลิปนะครับ
ตัวนี้ตี 7,000
ไม่แฟดครับ
ถ้าเข้าไปร้านพี่ไม่เจอใน Shopee หรือ Lazada ก็ เปิดดูใต้ลิงก์เนี่ยครับพี่ทิ้งลิงก์ไว้เปิดดูใต้คลิปได้ครับพี่ทิ้งลิงก์ไว้แล้วครับมีทั้งเพจพี่ไปพูดคุยกันแล้วก็
ไม่แฟด
ซื้อทาง Shopee หรือ Lazada ได้เลย
เดี๋ยวก่อนนะ
งานนี้ แบทเทิลดูน้อยนะครับใครที่เล่นแบทเทิลช่วยกัน
รับไรครับ
ไลค์และแชร์ให้พี่หน่อยนะครับ
เมื่อพลังชีวิตได้รับความเสียหายครับเบิร์ดจะทำงานนะ
โอเค จ้าเอ๋
skill บอกว่าเมื่อเบิร์ดทำงานนะครับยกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดที่ไม่รวมร่าง
ตี
เฮ้ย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 จริงดิ
ทั้งหมดขึ้นมือ
ใช่ใช่
ยกทั้งหมดที่ไม่รวมร่างครับ
เฮ้ยแล้วมีรวมร่างไหมเนี่ย
ไม่มีครับยกหมดครับ
เฮ้ย
จั่วได้
ตัวไหนสั่งวะอุ้มโอ้ยตัวเก่าปะเนี่ย
ได้นี้ครับ อยู่ในบล็อกใหม่ซื้อสีขาว
โอ้ยเก่งเว้ย
5 6
เฮ้ย ไอ้ตาไม่มีการต้านเลยเหรอวะ
จบเธอละ
เดินจั่วครับ
นี่เธอไอ้ตาด้วยเหรอเนี่ย
ใช่
โอ้มันเล่นเทิร์นคนตรงข้ามเว้ย
ตัวขี้โกง
เฮ้ย โอ้ยแม่งร้ายว่ะตัวเนี้ย
ตัวขี้โกง
โอ้เดี๋ยวดูหน่อยดิ
อันนี้นอกมือ
ดูหน้ามันสิเนี่ยโอ้ย หมายถึงไอ้อุ้มใช่ไหมขี้โกงเนี่ย อ่ะคืนไป
นี่เหรอ เอามาไปตกเขา ย้ายมาก่อน
โอ้พลิกเลยครับ
บอกแล้วแพ้ทาง
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
เฮ้ยโหยเรื่องนี้
แต่ก็ยังมีลุ้นอยู่
13 3
ยังไม่แพ้ตามยังไม่แพ้
ยังมีลุ้นยังมีลุ้น
เดี๋ยวมันเก็บขึ้นมืออีกใบอีกรอบ
ไม่ไหวเลย
จ่าย3
โอ้โหสะสมมาตั้งนาน เลยอุ้มก็มาบอกไม่บอกด้วยมีตัวนี้
Excel ครับ จ่าย2ครับ
เดี๋ยวนะ
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
ตัดคลิปวะหรือไม่ได้ถ่าย
เดี๋ยวนะ
คลิปตัด
เมมเต็ม
ไม่ต่อเลย
เปิดครับเปิด3
พี่นึกว่าพี่ไม่ได้อัด พี่เลยเอามาลองดูจะดูเวลาอยู่ตรงข้างล่างพี่เรามือมองไม่เห็นไงเพราะเวลามันอยู่ตรงนี้มันขาวๆมองไม่เห็นพอมาดูมันไม่มีเวลาว่ะนุ๊ก
อ๋อ
ไปอยู่ข้างบนเว้ย เวลาอยู่อีกด้านนอกโอ้โหนี่อ๋อ
จักรพรรดิเทพ10 มงกุฎ
คือ พี่อัพโปรแกรมมาใหม่ไงแล้วพี่ มันอัพเวอร์ชั่นใหม่มาไง
เป็นคู่
เขาเรียกว่า
ตกใจหมดเลย
โชว์แขนไปที
โอ้ย ทำไมไปอยู่ข้างบนวะงง เฮ้ยทำไมไปอยู่ข้างบนวะเมื่อกี้อยู่ข้างล่างอยู่เลยอะ งงเว้ย นึกว่าไม่ได้อัดพี่ร้องเสียงหลงเลยเมื่อกี้นี้
ใช่ครับ แต่2ลง
โอ้ยพวกนี้ของจริง
นอกมือครับกำหนดวิว
น้ำมือวางตรงไหนอุ้ม
นี่ครับอยู่นี่
เราอยู่นอกด้วยโอ้นอกจริงๆตรงนี้มีที่วางอะไรไหมเนี่ย
ตามมือเอาไปใช้หมดแล้ว แล้วก็
ตรงนี้เบิร์ดครับที่วางเบิร์ด
ลงครับ
เอาอุ้มวางนอกมือวางเนี่ยตรงนี้มองเห็น
เบฟนะครับ
โอเค ไม่มีกันอะไรใช่ไหมอันนี้
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีชิล
ที่ข้างล่างเยอะแยะเลยมาเบียดข้างบนไอ้อุ้ม
2จ่ายอีก2 2เร็วครับ ไปคอยตัวนี้ให้มันครับสลับ
เดี๋ยวแป๊บนะ หนึ่ง
ไอ้ต้าลงมายกมือขึ้นไปเลยมึง เอามั่งไอ้อุ้มมึงยกขึ้นมือไปเลยเทิร์นมึงด้วย
ไม่มี รวมล่างด้วย
เลือดยัง4ทั้งคู่นะครับ ผ่านไป18นาที19นาทีครับ
ใบที่เขาเซ็ตเมื่อกี้เพิ่งจั่วมาได้นะเมื่อ turn ที่แล้ว สุดยอดเลย
19นาทีเป๊ะ
turn บุกพอดี
แหม ไร้กาจจริงๆพี่อุ้มนี่
เนี่ยเหรอวะ
มันจั่วได้หรือมันโกงกันไม่รู้
อ๋ออยู่นี่
เผลอไม่ได้
แบทเทิลครับ
เหลือง
มีตัดเฟสไหมต้องมีแล้วละ
หืม บ๊ายบาย
ไงถามกันงี้เลยเหรออยากรู้ก็ต้องลองดิ
อยากรู้ก็ต้องลองดูก่อน
ตีครับ
สอง เอาเจมก่อนดีไหม
ข้ามหัว
ไม่ผมคิดว่าเอาเจมก่อนดีไหม
เอาเร็วเลย
มีตัวอะไรไม่กันเหลืองตอนนี้
กันเหลืองกันหมด
กันหมดเลย
กันหมด กันหมดอันนี้รับอันนี้รับเหลืองอันนี้รับสองตัวเดียว
ทำไมนี่กันหมดเลยอะ
เลโอมันกันม่วงเขียวขาวเหลือง
แล้วบอกกันหมด
หมายถึงว่ากันไอเนี้ยกันหมดสองตัวนี้
เมื่อกี้เห็นจิ้มตัวนี้บอกกันหมดตกใจ
ไม่มี อันนี้รับอันเดียว
เลโอไม่กันอะไรนะตอนนี้
ไม่กันแดงกับฟ้า
เออมึงพูดไม่กันดีกว่า
ดีเป็นสิ่งที่ไม่ใส่ในเด็กนี้ด้วยนะ
ไอ้ต้าไม่มีครับ ไม่มีตัวตำรามาตีมันครับ
ตัวนี้ตี ยังไงก็น่าจะตีทั้งหมดอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
กะตีหมดเลยเหรอ
มันก็ต้องตีหมดแหละ
อยากรู้ต้องลองอุ้มมาบอกเลยอยากรู้ต้องลอง
เฮ้ย
เอารู้ว่ะลองอันนี้ โอ้ไม่ให้ไม่ถึง ให้ไปสาม
อุ้มได้ข่าวบิดครับมึงล่วงเนี่ยกับอุ้ม
นะครับ
<laughs> วันก่อนมาดีใจ
แดงแฟตเลย
ขึ้นไป3 เท่าเว้ย
ประเด็นคือล่วงโหดด้วย
มาแหกปากที่ร้านพี่เว้ย
ใช่
แป๊บนะ
เฮ้ยตอนนี้มันล่วงกลับจากวันนั้นอะเกิดลงมาเยอะไหมวะ
จาก230
เหลือ
เหลือ150
เอ้ยมีเท่าไหร่
โอ้โหก็ถือว่าเยอะนะ
โถ่เอ้ยมีเท่าไหร่
โดนเขากรีดการ์ดกันเต็มเลย
อันนี้กันขาวไม่เร็วเร็วกัน
แหม 1 ใน
กันขาวครับ
ขาว
3
อะไรคือกัน
บอกไม่เอาแดงกับฟ้า
อะไรคือกันตัวเองนะฮะ
โดยประมาณ
ไม่เอาแดงกับฟ้า
แพ้เลย
เอา
ยอมเลยนะ
ยอมเลยเหรอ
ใบนี้มันบอกว่าถ้าเพื่อนตีมันจะลุกครับ
ยอมเลย เพราะยังไงก็น่าจะตีหมดอยู่แล้ว
เอาตีไปตีมาอย่างเงี้ยเหรอ
ก็เพื่อนตีมันจะลุกเพื่อนตีมันจะลุกเพื่อนตีมันจะลุก
ใช่
เฮ้ยโอ้โห
ไอ้นี่ตีไอ้นี่ลุก
เอา
อันนี้ลุกอันนี้ตีอันนี้ลุกอันนี้ตี
ไอ้นี่ตีไอ้นี่ลุก
เฮ้ย
อันนี้ลุก
อ๋อก็ได้
มันจะเล่น
ใช่ใช่
เพิ่ม
ไปเรื่อย
ใช่
ถ้ามีมันสองตัวจะเป็น
ต้องมีตัดเฟส
ถ้ามี 2มันก็ 2ตัว
รูปแบบนั้น ก็เป็นรูปแบบนั้น
ใช่ใช่ต้อง
ต้องแบนไหม2
ก็
มีตัดเฟส
ตัวเนี่ยให้ใส่ใบเดียว
ไม่ มันคอสแพงมากมันแปลก
อ๋อ
ใช่มันคอร์สแพงมันก็ไม่แพงนะมันก็ลด4นะ
แต่ว่ามันอีกอย่างมันแพ้สีหลักๆคือมันแพ้แดง
ไอตาไม่มีแดง
แต่ตามไปใส่
ไม่มีครับไม่มีเดี๋ยวผมแพ้ทางเด็กนี้
ไม่นะ แหมจัดมาให้อุ้มนี่แอบดูกายต้าบอกว่าจัดมาเนี่ย
<laughs> ผมบอกเลย มัน กันเหลืองทุกตัว
ผมแจกนี้แล้ว
วันนี้พี่อุ้มชนะไปนะครับมอง
เย่
หน้ากล้องเอาตามองกล้องเลยครับ สีอะไรนะอุ้ม
สีขาวครับผม
สีขาว
ซื้อชุดใหม่ไปแล้วใช่ป่ะ
ใช่ครับ
DBD ใช่ไหม
ใช่ใช่
DBD อะไรวะชุดแล้วกูลืมไปแล้ว
02หรือเปล่า
ที่หน้ากล่องเป็นแกะ
บอล
ที่หน้ากล่องมันแกะใช่
02อ่ะ DBD 1-2
มันก็ไม่เชิงใหม่มากนะแต่มันก็ใหม่สุดสำหรับขาว
ใช่ ไม่ใช่ของใหม่ทั้งหมด
โอเคไปละบ๊ายบายก็ ที่ Shopee Lazada พี่มีขายนะครับ พี่ยังไม่ปิดไว้มันนึกว่าปิดไว้ยังไม่ปิดไว้ยังไม่
เอามา
ถึงกับต้องมองหน้าไปก่อนว่าปิด
ปิดเลย
ไม่เก็บแล้ว
หรือยัง
ไปแล้วครับบ๊ายบาย
ไม่เก็บแล้ว
สวัสดีครับ